อืม คุณเคยสงสัยไหมว่ามนุษย์ล่องหนเขาแต่งหน้ากันยังไงเหรอ น้ำยาล้างเครื่องสำอางหมดเหรอ โอ้ไม่นะไม่ ฉันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย คุณหายืมจากเพื่อนร่วมห้องของคุณได้นะ แต่ถ้าเพื่อนร่วมห้องของคุณเป็นมนุษย์ล่องหนล่ะ การเอาเครื่องสำอางของเพื่อนคนนี้มาใช้ โดยไม่ได้ขอก่อนมันเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาเลยนะ เครื่องสำอางนี้มีส่วนประกอบพิเศษสำหรับผิวล่องหน โอ้ไม่นะไม่โถโถโถแก้มของฉัน เธอเธอร้องไห้ทำไมกันฮะว้ายตายแล้วฮอลลี่ ฉันเคยเตือนเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าใช้เครื่องสำอางของฉันเด็ดขาด ก็ดูสิ ตอนนี้เธอมีหลุมบนใบหน้าแล้ว ในที่สุดคุณก็ตัดสินใจที่จะแปรงฟันแล้วใช่ไหม แต่แปรงสีฟันของคุณรับมือไม่ไหวหรอก เตรียมพบกับกับความน่าทึ่ง แปรงสีฟันแฟตนี้จะแปรงฟันของคุณได้อย่างรวดเร็ว แม้แต่ในจุดที่เข้าถึงได้ยากที่สุด ทาแปรงสีฟันไฟฟ้าด้วยสีแดง ทำโลโก้ของแฟดจากกระดาษโฟมสีขาวและสีทอง เพิ่มเข็มกลัดด้วยสีอะคริลิกสีทอง ทาสีฝาสีแดง และวาดรูปหมวก ติดกระดาษโฟมโลโก้แฟดทั้งสองด้าน และทาด้วยสีอะคริลิกสีทอง เริ่มต้นด้วยฟันที่สะอาดสะอ้าน และชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในทันที แปรงสีฟันแฟตนี้จะช่วยแปรงฟันของคุณด้วยความเร็วแสง ฟันของคุณก็จะสะอาดสะอ้านภายในพริบตาเดียว แปรงสีฟันแฟตนี้จะทำให้คุณพร้อมสำหรับชีวิตใหม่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  อายา ฉันจับเธอได้แล้วแคทวูแมน เธอไม่มีวันหนีออกไปได้หรอกนั่งลงตรงนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้โอวูเวอรีน คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะกรงเล็บของฉันมันทื่อมากแล้ว อือหือได้เลยได้เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว วูเวอรีนมักจะมีชุดทำเล็บด่วนติดตัวอยู่เสมอ ตัดถุงมือยุทธวิธี ติดตะไบเล็บยาวๆ โดยใช้กาวร้อนสีดำ ใส่กาวร้อนทับอีกชั้นที่ด้านบน ทำเหมือนกับถุงมืออีกข้าง วูเวอรีนก็ได้ใช้กรงเล็บของเขาช่วย และทำให้เล็บของแคทวูแมนกลับมาคมกริบอีกครั้ง X Manicure สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณนะจ๊ะที่รักษา ตอนนี้ฉันเปิดล็อกกุญแจมือได้แล้ว และแคทวูแมนก็เป็นอิสระอีกครั้ง <laughs> นี่คือหัวขโมยแห่งกาแล็กซี่ แต่มือที่มั่นคงของเธอไม่สามารถช่วยเธอเขียนอายไลเนอร์ให้ตรงได้ นี่ล็อกเก็ตช่วยให้การปลอมตัวของฉันสมบูรณ์แบบทีเธอเพียง ห่ออายไลเนอร์ในดินเบา ปั้นให้เป็นหัวแรคคูน เพิ่มจมูกด้วยดินเบาสีดำ และเพิ่มดวงตา สร้างลวดลายบนปากด้วยสีอะคริลิก เคลือบตาและจมูกด้วยสีอะคริลิกเคลือบเงา งานไม่สำเร็จแฮะ ฉันจะต้องซ่อนตัวจากตำรวจก่อน แกถูกจับกุมแล้ว ถอดหน้ากากออกมาซะ อะไรกัน ล็อกเก็ต นายดูไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก หนีแล้วหนีหนี สวัสดีค่ะ คุณกำลังไลฟ์สดการแต่งหน้าของกาโมล่าอยู่ใช่ปะ พอดีว่าวันนี้จะมาแนะนำวิธีแต่งหน้าแบบเร่งด่วนสำหรับผิวสีเขียวนะคะ และวันนี้ฉันก็มี palette เครื่องสำอางแบบพิเศษด้วยนะ นั่นก็คือ Ipsen Green Peach นั่นเอง ทำความสะอาด palette อันเก่า ใส่อายแชโดว์สีเขียวในเศษสีต่างๆลงในแต่ละช่อง เติมด้วย rubbing alcohol สัก สองสาม หยด และทำให้อายแชโดว์เรียบเนียนเสมอกัน ด้วยเครื่องมือสร้างแบบจำลอง จากนั้นก็รอจนกว่ามันจะแข็งตัว ทาฝาตลับ palette ด้วยสีเคลือบเงาสีเขียว ติดรูปกาโมล่าที่ด้านบนตลับ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฉันก็จะเริ่มทาที่ตาก่อนละกัน เอาสีเขียวนี่แหละ จากนั้นก็ทาที่เปลือกตา เขาเรียกลุคแต่งหน้านี้ว่า Fifty Shades of Green นะคะ ขอบคุณที่รับชมกาโมล่านะคะ และพบกันใหม่ในกาแล็กซี่ถัดไปนะ บ๊ายบายผู้ชายคนนี้ทำพลาดครั้งยิ่งใหญ่แล้วล่ะ เขาดันขโมยกระเป๋าแต่งหน้าของ Wonder Woman นั่นเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลยนะเพื่อน เพราะแส้ของ Wonder Woman อยู่ข้างกายเธอเสมอ พ่นสีเชือกด้วยสเปรย์สีทอง ทำกลวยเล็กๆจากแฟ้มพลาสติก แล้วใส่ลงในขวดเจลเขียนคิ้วและขนตาแบบใส เทเมคอัพสีทองลงไปตัดที่ปลายเชือกด้วยมีดคัตเตอร์ลนไฟ ตัดที่ส่วนด้านในของเชือกออก ติดปลายหลอดด้วยกาวร้อน เสร็จเรียบร้อย นายไปไหนไม่รอดแล้วเพื่อน ของทั้งหมดของฉันอยู่ที่ไหนฮะ นี่มันของของฉันนะ เอาหนึ่งหนึ่งมาเร็วๆเข้า ฉันจับหัวขโมยได้น่ะ พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ได้ได้ได้ ที่นี่เราก็รอไปก่อนเนาะ โถทำไมนานแบบนี้เนี่ย จะดีไหมนะถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวให้พร้อม ดูอะไรไหม นายดูแย่เอามากๆ มามะ มาแต่งหน้ากันเถอะเนาะ มีมัสคาร่าอยู่ในแส้ของฉันด้วยล่ะ เขาของนายกำลังจะเรืองแสงได้นะ <laughs> โอ้โห ในที่สุดคุณตำรวจก็มาแล้ว นี่เจ้าหัวขโมย ผมอยากจะเข้าคุก ช่วยพาผมไปให้พ้นเธอทีครับ เออโอดูเหมือนว่าจะมีคนต้องอาบน้ำซะแล้วล่ะ โหย เสื้อหนังนี้มันไม่มีที่ระบายอากาศเลยแฮะ แต่แมวทุกๆตัวเกลียดน้ำนี่ รวมถึงแคทบูเมนด้วย ก็ดูสิ มันก็แค่อาบน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยสักนิด ก็ได้ก็ได้ ฉันจะทำให้เธอไขว้เขด้วยของเล่นนี้เอง เพราะว่าฉันมี bath bomb พิเศษอยู่นะ <laughs> ผสมเบกกิ้งโซดา หก ช้อนโต๊ะ กับแป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เทน้ำมันมะกอก หนึ่ง ช้อนโต๊ะใส่ลงไป จากนั้นก็ผสม เทเมคอัพสีดำลงไปด้วย คนๆให้เข้ากัน และเติมกรดซิลิก สี่ ช้อนโต๊ะ เทลงในแม่พิมพ์ bath bomb แบบที่ถอดออกได้ ทิ้งไว้ให้แข็งตัว และใส่ลงในลูกบอลพลาสติก ใส่ตะขอเกี่ยวล็อกเอาไว้ นี่นี่นี่เมียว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 มามามาเล่นกันเถอะ bath bomb ก็เป็นของเล่นสำหรับแคทวูแมนได้เหมือนกันนะ Yes มันได้ผลแฮะ เราจัดการล่อแคทวูแมนให้ลงไปอาบน้ำได้แล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันแฮะ นี่มันปาร์ตี้โฟมชัดๆเมียวเมียวเมียว มือของทอมมี่สกปรกมาก เขาจะต้องล้างด้วยสบู่ แต่ที่นี่มีแต่สบู่เวนอมเท่านั้น ฉันละสงสัยจังว่ามันจะทำงานยังไง ผสมสบู่เหลว สิบ ออนซ์ กับกาวสไลม์ ห้า ออนซ์ เติมสบู่สีดำ แล้วคนให้เข้ากัน ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วย และใส่บอแรกซ์นิดหน่อย ผสมให้เข้ากันจนกว่าจะเป็นสไลม์ ใส่ลงในเหยือก ทาสีฝาปิดด้วยสีอะคริลิก ใส่กาวร้อนสีดำสักสองสามหยด ติดรูปของเวนอม โอ้โอ้ไม่นะไม่ ช่วยช่วยช่วยด้วย เวเวนอมกำลังจะกินฉัน ไม่ ไม่เอา กลับไปที่โลกของแกสิ ไปไป เอามือของฉันคืนมานะ เอ๊ะ ทอมมี่เอ้ย นายไม่เคยเห็นสบู่สไลม์มาก่อนหรือไงกันฮะ ปิกนิกใต้ต้นไม้ โรแมนติกเหลือเกินเนาะ เอาส้มหน่อยไหม โอ้โอฉันเผลอเช็ดลิปสติกออกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ฉันคือกรูส โอ้ว้าวว้าวขอบคุณจ้าห่อฝาลิปสติกด้วยดินโพลิเมอร์ กดให้เป็นร่องด้วยเครื่องมือสร้างแบบจำลอง สร้างพื้นผิวลำต้นของต้นไม้ ต้มฝานี้เป็นเวลา สิบห้า นาที ทาสีดินด้วยสีอะคริลิกให้เป็นสีเดียวกันกับลำต้นของต้นไม้ ลิปสติกไม้นี้ช่วยไม่ให้เดทของฉันพังพินาศ ขอบคุณนะจ๊ะกรูส เธอนี่น่ารักมากๆเลย ฉันคือกรูส <laughs> คุณชอบไอเดียการแต่งหน้าของซูเปอร์ฮีโร่ของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างหน่อยนะว่า ไอเดียไหนที่คุณจะเอาไปทำที่บ้าน อายแชโดว์ของกาโมลา ลิปสติกของกูส หรือว่าสบู่เวนอมกันละจ๊ะ และอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียการแต่งหน้าของซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ๆจากช่อง Troom Troom